แต่ละฤดูกาลปีหนึ่งเนี่ยติดหลายๆไหมครับ ติดหลายๆ ปีหนึ่งก็คือปรับเปลี่ยนไปครับ เดี๋ยววางลำบากสักนิดครับผม ถึงกาวันนี้มานั่งกับน้าโมงนะ หลายตัวเลยพูดถึงนะ ตัวสวยๆ กันพูดถึง ครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปทำคลิปนอกเลสักคลิปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางออกไปในอ่าวปากนครนะครับ เพื่อไปทำคลิปวิธีหากั้ง วิธีจับกั้งโดยใช้แร้ว ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกสักคลิปนะครับ เสียดายมาไม่ทันนะ เขาร่ายกันไปหนึ่งเที่ยวแล้วนะครับ ก็เรือตอนนี้ก็ลำที่ร่ายเสร็จแล้วก็มาจอดอยู่บางแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมเที่ยวสองนะครับ ได้กี่ตัวเองแดง มา โอ้ เราที่ 10 เนาะ มาไม่ทันเที่ยวแรกเลยเรากันนั้น เสียดายจัง โอ้ จังเนาะนะ อย่าได้กั้งยังไม่ทันเที่ยวแรก เอาไหม
กั้งมาแล้ว กั้งจัมโบ้ไอ้สามตัวเดียวกัน ไหนไงเนี่ย
ผูกข้าวอะไรตัวกันนู่นนี่เอามานะ เขาซื้ออะไรกันเนี่ย อ๋อ ปลาหนอง โอ้ ปลาลาว โอ้ย ตัวตั้มนู่นนะ ไอ้ยา เสียดายจังครับ ครับผม พอดีมาไม่ทันนะ เที่ยวแรกเขาเลกันแล้วนะครับ นี่ครับ กั้งอ่าวปากคอน เดี๋ยวรอชมเที่ยวสองนะครับ ต่อเดี๋ยว เรามาไม่ทันเที่ยวแรกแล้ว หน้าโมงอะไรตัวเนี่ยมือ เสียดายแหละ กลางๆ อยู่นะ กลางมาปานก็เอก
นี่ดู โลละบาท
นู่นตัวใหญ่อยู่ในวังนู่นหลายตัว ดูครับท่านผู้ชมครับ กั้งตั๊กแตน หน้ากั้งของอ่าวปากนังครับ โอ้ หลายตัวอยู่นู่นมือ
ตัวที่นู้น เดี๋ยวจ่านู้นไม่ได้ใส่แล้ว
อ๋อ ไอ้ตัวใหญ่ๆ คัดไปไว้จานึง
จ่าเลย ตาย
นี่กั้งใหญ่ กั้งใหญ่ ตัวใหญ่ๆ ครับผม
ไม่ได้กั้ง
กั้งแยกจากตัวเล็ก
นกเลย นกไม่รอด
นกขาวมาแล้วอีกหนึ่งลำ มาได้มา 30-40 ครับ
ไปเลยนะ ขึ้นไป
ตอนนี้อยู่บนหนำของชาวประมงครับ ขนำกลางเลครับ นี่ครับ มีที่นอนหนำเป็นยอกยอนะครับ ในอ่าวปากนครครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือหากินของชาวประมงครับ เป็นหนำยอ นี่ครับ สั่งยาวไปนู่นเลยครับ ได้เวลาดูเที่ยวสองแล้วครับ อ่ะ ได้ทีแล้ว ได้ทีแล้ว <laughs> ครับ เดี๋ยวก็ได้เวลาไปดูแร้วเลยนะครับ แร้วกั้งนะครับ ก็ถึงเวลาครับผม เดี๋ยวเที่ยวแรกมาไม่ทันก็ต้องไปดูเที่ยวสองครับผม ไปครับ เดินทางกันเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่มาปักกั้งที่อ่าวปากนครนะครับ ก็เที่ยวแรกเราก็พลาดโอกาสไปนะครับ เที่ยวสองนี่เป็นเที่ยวที่ว่าเก็บแร้วกลับบ้านเลยนะครับ ก็เที่ยวแรกก็นาๆ เพื่อนๆ ก็ได้กันใช้ได้นะครับ พอดีผมมาไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ชมเที่ยวสองกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแถวแร้ว แถวแร้วแถวแรกนะครับ หลักแรกนะครับ มีธงสีแดงครับ แถวใครแถวมันก็เรือหลายๆ ลำก็จำนะครับ ว่าเขาจะทาสีนะครับ ทาสีก็ของใครทาสีไรก็พอได้ดูกันครับผม ได้เช็คได้ครับ ลูกปูนะครับ ลูกปูขาว เข้าแล้วหนึ่งตัว ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวยับไปเลย ยับไปเลย รู้สึกว่าไกลเลยนะกิด นะครับ ได้แล้วนะครับ เป็นกั้งไซส์กลางเล็กเดียว ได้หลายหนึ่งตัวแล้ว เสียดายเสียดาย นี่นะครับ ความสมบูรณ์ของอ่าวปากนครนะผม ก็วันนี้ถ่ายจากเรือนาโมงนะครับ นาโมงคลองบางจากครับ ปูขาวนี้ก็อยู่คล้ายๆ ปูม้านะครับ เดี๋ยวผมค่อย ถ้ามีจังหวะเดี๋ยวค่อยถ่ายดูนะครับ จะตัวเหมือนเลยครับ แต่มันจะไม่มีลายนะ มันจะไม่มีลายเหมือนปูม้า เอาไปทำทอดมันหรอยนะครับ แต่ว่าส่วนมากชาวประมงมักจะปล่อย เพราะตัวไม่ค่อยใหญ่ นู่นได้กั้งมาตัวแล้วครับ นะครับ ได้กั้งมาอีกหนึ่งตัว โอ้ ใส่สวย ใส่สวย ก็คลิปแรกก็ท่านผู้ชมให้การตอบรับใช้ได้นะครับ กับการปักแร้วกั้ง ก็เลยอยากจะถ่ายทอดวิธีการปักกั้งในอ่าวปากนครให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกสักคลิปหนึ่งครับ อันนี้ปูขาวสองตัว นี่ตอนนี้ข้างหน้าของเราก็ยังมีอีกหนึ่งลำนะครับ ที่กำลังดูนะครับ นี่ก็เป็นแร้วของแถวใครแถวมันครับ บรรยากาศสวยงามมากๆ ครับผม ท้องฟ้าวันนี้ก็สีอาจจะน้อยสักนิดนะครับ แสงอาจจะน้อยสักนิดครับ อันนี้ของคนอื่นนะครับ ตาอันเดียวข้างหน้านะครับ นี่ตานี้นะครับ เป็นแถวของเราครับ
โอ้ย ข้างหลัง
ได้แล้วครับ ได้แล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ครับ ได้หลายหนึ่งตัวครับ กั้งตัวสวยๆ นะครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้ ใส่สวยๆ นี่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยครับผม พอเข้าแถวเพื่อนนะ นู่นได้แล้ว ได้แล้ว กินนอนคาปากอยู่เลยนะ นี่ครับ อันนี้กั้งไปขัดตาอวนนะครับ ต้องเวียนออกนอกแถวก่อนครับ กั้งไปเสียบหัวติด
มันเสียบหัว
ครับ ครับ
ไอ้เม็ด แตกเลย
ครับ ก็รับชมกันต่อครับผม ติดมาแล้วครับ โอ้ติดมาแล้วตัวสวยแล้ว สุดยอดเลยครับผมก็นี่ตานี่ทุกวันทับนะครับเป็นมีเรืออ้วนก็ว่างกันนะครับ หน้าว่าโดนกันไล่ลำนะ หูหักไม้นะ จมดินเลยนะครับ ก็บางทีเขาอาจจะไม่เห็นนะครับว่ามีเรือถึงเรืออ้วนเขาอาจจะว่างครับ เนี่ย นี่ตานี่ก็ลมนะ อ๋อนี่กังติดอยู่กัน โอ้นี่ขนาดว่าลมนะครับกังติดอยู่กัน ตัวใหญ่กันแล้วครับกังไส้กลางนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของห้างย่อนะครับ กลางคืนก็จะมานอนเฝ้าย่อนะครับ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับที่เป็นแถวนะครับสีฟ้าๆนะ จะเป็นแถวของกุ้งเคย นะครับ ก็ เนี่ยเป็นแถวของที่ดักกุ้งเคยนะ เขาเรียกทุ่งยักษ์ครับผมในอ่าวนะที่จังหวัดอื่นเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ แต่ว่าที่นครศรีธรรมราชอ่าวปากนครอ่าวปากพนังนี่ จะเรียกว่าทุ่งยักษ์ทุ่งดักเคย เนี่ย ก็ดักเคยส่วนมากจะดักตอนน้ำขึ้นนะครับ พอน้ำขึ้นเคยจะขึ้นตามน้ำ นี่เป็นทุ่งเคย ติดนะเป็นกังตัวไม่ใช่แต่ได้แต่ว่า ตัวนี้เป็นกังขนาดเล็กครับแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ใส่ช่วยครับ พอติดถึงจะติดเป็นชนโซนเหมือนกันนะครับช่วงที่ไม่กินก็ไม่กิน พอช่วงที่ติดก็จะติดที่ที่ครับ ก็มีวิธีหลากหลายนะครับในคลิปก่อนก็มีคนคอมเมนต์ว่า บางแห่งก็จะห้ารูนะครับถึงก็ขุด ถึงก็เดินห้า ตามซอกหินซอกอะไรแบบนั้นเลยครับ แต่ละพื้นที่อาจจะกั้งอาจจะมีที่อยู่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าในอ่าวปากนครปากพนังนะครับ จะเขาเรียกว่าเป็นทะเลโคลนนะครับ ทะเลโคลนก็กั้งจะมีรูอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะหาไม่ได้ทั้งปี เพราะว่าบางปีก็จะเป็นกั้ง แต่ละเดือนก็กั้งอาจจะตัวเล็ก ซึ่งก็ช่วงนี้เดือน 9 เดือน 10 กั้งจะตัวใหญ่นะครับ ก่อนน้ำจืดดีมานะ พอหลังจากนี้พอน้ำจืดมา ชาวประมงที่ว่าออกกั้งก็จะปักเบ็ดกันแล้วเลยครับ จะมีปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับ ได้มาแล้วครับผม ตัวสวยแล้วครับ อันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้ ได้ตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
เร็ว ปิดเร็ว โอ้ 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 โอ้
เอาปลาบอกนักต้มกันดิ
มาแต่ไหนกัน ไปไหนมา
กินได้บ้าง
ไม่ อ๋อ ตัวเล็กมากกับบ้านบอกอ่ะ
ป่านจริงเลยเว้ย นี่เรืออวนนะครับ
ได้ตัวละมา
ใช้ได้ ใช้ได้ นี่เป็นเรืออวนของบางจากอีกหนึ่งลำครับผม ก็แต่ละบางก็มีเรือหลากหลายอาชีพครับ ตัวต้มตัวนี้นะ จัมโบ้นะ <laughs> จัมโบ้แมนตัวนี้ เนี่ย ไซส์ 1,200 ครับผม ตัวใหญ่ตัวนั้นโลเป็น 1,200 นะครับ มีหลายขนาดครับผม กั้งติดมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ บางทีมันจะเข้าไปเหน็บอยู่ที่ในตานะครับ เป็นตาหัวมันจะไปเสียบกับตาข่าย นี่น้าโม่งก็จะซ่อมเลยนะครับ เพราะว่าใช้มีดกรีดนะครับ เพื่อเอากั้งออกนะ ติดแล้ว เป็นกั้งไซส์เล็กนะครับ ก็ในอ่าวปากนครนะครับ ก็มีหลากหลายอาชีพนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่าง เดี๋ยวผมจะหาอาชีพที่ว่ายังไม่เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆ นะครับ โอ้ นี่ได้ตัวใหญ่มาตัวแล้ว เปิดก็เกือบไม่ทันเล็กเดียว ได้จัมโบ้แล้ว โอ้ ตัวใหญ่โตตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ ชื่นใจครับ ชาวประมงได้ตัวไซส์แบบนี้นะ เพราะมีราคาสูงครับผม นะ แถวอยู่ถึงกัน แถวอยู่ถึงกัน <laughs> ยังไม่มีใครได้ ตรงนี้ยังไม่มีใครได้ นี่ได้ตัวใหญ่มาแล้ว นี่ครับ นี่ได้ตัวใหญ่ได้มาตัวนึงแล้วครับ ได้มาอีกหนึ่งตัว แร้วกำลังจะหมด ได้มาอีกหนึ่งตัว ตอนนี้นายท้าวยืนแล้วนะครับ เพราะว่าแร้วสูงขึ้นเรื่อยเลยครับ มาแก่ๆ ติดจริงเลยนะ
มาทำไม่ได้ดิเหรอ
เออ กินดีจังแถวนี้ สุดยอดครับผม
ชาวบ้านก็ใส่ได้
ก็ไปไหนเลยนะ ครับ เห็นนะ ติดได้แล้ว ติดถี่ยิบเลยแถวนี้ ติดถี่ยิบเลย ติดทุกตาเลย แลแร้วกำลังอีหมด ติดทุกตาเลยครับผม สุดยอดเลย ครับ ตอนนี้ก็เราแลแร้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกั้งรวมกันครับผม หลายตัวไหมละมัน กับรอบแรกอะ มากว่า ว้า สดแล้ว น้ำมูกก็ได้หลายตัวเลย
หลายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเลยลำบากว่าไงนะ กั้งด้วย ยกไปข้างบ้านนี่ โอ้ เดี๋ยวเลยลำบากก่อน รุม หลายตัวแล้วนะมึง เต็มเลย เต็มเลย
ใช่หรอ
เนี่ย กั้งเรียบร้อยเลย
ไม่หรอก มันกั้งแบบ
เนี่ย ให้เลย หลายตัวเลยพูดถึงนะ ตัวช่วยๆ กันพูดถึง ได้มากี่เล็กเดี๋ยว ได้มาสัก 30 ได้แล้วมะ ได้กันทุกลำเลยครับผม ใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเข้าบ้านนะครับ ครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมก็ให้ชมบรรยากาศการปักแร้วกั้งอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้กันทุกลำเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมน้องโตช่องคืนถิ่นวิถีใต้ก็ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ